สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วเป็นวันอังคารใส่เสื้อสีชมพูนะคะ อากาศเย็นนะคะ วันนี้อากาศเย็นวรดามาตลาดก็ใส่เสื้อร้ายตัวนะคะ คลุมกันมานะคะ มันเย็นเนาะคะมันเย็นอากาศเย็นบางทีเราก็ดูแลสุขภาพไว้เมื่อคืนนี้ก็นอนไม่หนาวเท่าไหร่พอตื่นขึ้นมาหนาวมากก็ รู้สึกว่าตัวลุมๆนะคะ เพราะว่าคนเราสุขภาพ มันไม่ปกติเนาะเพราะว่าอากาศก็ไม่ปกติคนเราบางทีก็เดี๋ยวอากาศเย็นอากาศไม่เย็นก็ไม่สบายนะคะ ดูแลสุขภาพทุกคน วันนี้วรดาก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องไปแล้วนำสินค้านำเสนอให้ท่านสวยๆทุกผืนทุกชิ้นนะคะ วันนี้วรดาได้ผ้าซิ่นลายแม่พิมพ์มานะคะ จะเป็นแบบแม่พิมพ์นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยใส่ดีสมเงินวะ เพราะวรดาเอามาจากคำเรียกร้องของลูกค้านะคะ แล้วก็คลิปนี้วรดาจะเป็น เรียกว่าเป็นผ้าพกก็ได้นะคะ ผ้าห่มพกพาในรถเป็นผ้าฝ้ายทอมือสวย สีไม่ตกไม่ลอกนะคะวรดาก็มีคนเอามาส่งให้วรดาหลายรอบแล้ว แต่วรดาก็ไม่ไม่ไม่พยายามที่จะเอาลงเพราะว่าสินค้ามันเยอะ แต่ตอนนี้ก็มาบ่อยๆ ก็เห็นแบบลูกค้าก็เรียกร้องนะคะ แล้วนะคะอุดหนุนกันไปก็เลยเอามาสตาร์ทนะคะ สวยมากนะคะวรดาก็เอามาสวยจริงๆนะคะเนี่ย ผ้าตัวนี้เรียกว่าเป็นผ้าห่มพกพานะคะ เป็นผ้าทอมือแท้สกลนครนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าทอมือนะคะ เรียกว่าตัวนี้เนี่ยค่ะพื้นใหญ่นะคะ ตัวนี้ กว้างเท่าไหร่นะคะวรดายังไม่วัดดูเลยนะคะ เดี๋ยวขอวัดก่อนนะคะ ผ้าตัวนี้หน้ากว้างเมตรสิบเซนนะคะ ยาวสองเมตรกว่านะคะ ราคาตัวนี้ปกติพื้นละสามร้อยนะคะ แต่วรดามาขายจัดโปรให้ท่านนะคะเห็นไหมคะใหญ่กว้างเลยนะคะเลยนะคะร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็น เป็นผ้าห่มทอมือสีสวยลายงามมากนะคะ ท่านดูดีๆ สวยงามนะคะร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สวยเนื้อดีนะคะ เนื้อดีลายงามมากนะคะนี่ กว้างเมตรสิบเซนยาวสองเมตรกว่านะคะ เราให้ท่านนะคะร้อยเก้าสิบบาทนะคะ จัดโปรราคาเต็มพื้นละสามร้อยนะคะ ตัวนี้วรดาให้ท่านร้อยเก้าสิบบาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เป็นผ้าห่มพกพาใส่ไปในรถก็ได้นะคะ ใส่ในรถก็ได้โอเคนะคะ ใส่พกพาในรถยิ่งซักยิ่งนุ่ม หรือเวลาเราเป็นแบบบุญเป็นงานนะคะนี่เป็นบุญเป็นงานไปทำเป็นของชำร่วยหรือไปทำของฝากของไหว้ใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ทอมือโดยตรงเลยนะคะ สวยใหญ่นะคะ ใหญ่งาม อันนี้ number หนึ่งนะคะ number หนึ่งสวยใหญ่จริง ๆนะคะร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกอันนี้ number สองนะคะนี่ค่ะวรดาจะยกให้ท่านดูในหน้ากล้องแบบนี้ดูลายเขานะคะ number สองนะคะ ตัวนี้นะคะ number สองนะคะ number สองให้ท่านเลยนะคะ ร้อยเก้าสิบบาท จากผืนละสามร้อยให้ท่านเลยนะคะร้อยเก้าสิบบาท ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ วันนี้เราโอเคนะคะ สินค้าของเรามาตรฐาน สินค้าทอมือแท้เลยนะคะ เรายกให้ท่านนะคะ อันนี้พิเศษเลยนะคะ อันนี้ number สองนะคะ number สอง จะสองกับสามนี่จะเป็นลายเดียวกันนะคะ อันนี้สาม สามนะคะสามแต่เป็นลายเดียวกันนะคะสามนี่เป็นลายเดียวกันกับสองเลยนะคะสามกับสองลายเดียวกันนะคะร้อยเก้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาเอามาพิเศษให้ท่านเลยนะคะ อันนี้สี่สีนวลงามมากนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะคะ กว้างเมตรสิบเซนยาวสองเมตรกว่า เรายกให้เป็นผ้าฝ้ายทอมือนะคะ เนื้อนุ่มห่มเย็นเย็นอุ่นอุ่นนะคะ อุ่นให้ท่านร้อยเก้าสิบบาทนะคะ วันนี้เรามาพิเศษท่านสุดๆเลยนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ เต็มที่ให้ท่านเลยราคาพิเศษ ยิ่งห่มยิ่งนุ่ม ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ พกพาไปรถหรือว่าเราไปแคมปิ้งได้แน่นอนนะคะ อันนี้ number ห้านะคะ number ห้าดูสีของเขาสวยงาม ทุกผืนสวยงามแท้แน่นอน สวยจริงๆ ทั้งกว้างทั้งยาวนะคะ ทั้งกว้างทั้งยาวแต่ราคาพิเศษ ราคาพิเศษ ราคามิตรภาพเลยนะคะ ราคาพิเศษ ราคามิตรภาพ number ห้าขอให้ท่านดูเชิงดูลายสวยสวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆ ดูลายดูเชิงของเขานะคะ วันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ อันนี้เป็น number หกจะเป็นออกสีนะสีเหลืองอ่อนท่านดูนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามสีเหลืองอ่อนงามนะคะ อันนี้ number หกนะคะ number หกสวยจริงๆ เราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้าน สวยแท้แน่นอนการันตีได้เลย สินค้าเราคัดเกรดมาเรียบร้อยนะคะ วรดาจะไม่ซื้อสินค้าเหมาแน่นอน วรดาจะซื้อสินค้าเลือกเอาทุกผืนทุกชิ้น ทุกผืนทุกชิ้นเพื่อสินค้าไม่ต้องมีปัญหาเวลาส่งไปถึงมือท่านนะคะ โอเค เรามา number เจ็ดท่านดูเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ดูเชิงดูสีเขาในงามมากนะคะ งามจริงๆ สวยมากๆ วรดาก็ให้ท่านพิเศษนะคะร้อยเก้าสิบบาทจากผืนละสามร้อยเราให้ท่านร้อยเก้าสิบบาทนะคะ อันนี้ number เจ็ดดูเชิงดูลายดูสี กว้างเมตรสิบเซน ยาวสองเมตรกว่านะคะ ตัวนี้สุดๆใหญ่จริงๆนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะห่มอุ่นมากเพราะอยู่บ้านวรดามีอยู่ สามสี่ ผืนเวลาเดินทางขึ้นรถก็โอเคพอดีเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ number แปด number แปดอันนี้จะออกเหลืองนะคะ ออกเหลืองๆพ่อแม่พี่น้องคะดูเห็นไหมคะ สวยงามทุกผืน สวยงามเกินคาดเกินคุ้มนะคะ เกินคาดเกินคุ้มนะคะ เราก็ให้พิเศษท่านนะคะ เกินคาดเกินคุ้มเราก็ให้พิเศษท่านนะคะ ในราคาพิเศษเพียงร้อยเก้าสิบบาทร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเราแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือ แน่นอนนะคะ ชัดเจนนะคะ number แปดนะคะ มาอีกตัวนี้ number เก้านะคะ number เก้าดูสีนี้นะคะ สวยสีเขียวอ่อนงามมาก เห็นไหมคะเขียวอ่อน เขียวอ่อนผสมฟ้านะคะ ตัวนี้เขียวอ่อนผสมฟ้านะคะ คาดฟ้างาม number เก้าเราก็แบ่งปันให้ท่านสุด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 นะคะ สินค้าทุกอย่างเราโอเค สินค้าทุกอย่างเราแน่นอน สวยคัดเกรดมาเรียบร้อยนะคะ ผ้าห่มแบบมินินะคะ ผ้าห่มแบบมินิราคาพิเศษนะคะ ผ้าห่มแบบมินิราคาพิเศษให้ท่านนะคะผืนละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เอาไปสวนเอาไปขึ้นรถ ติดรถไปไล่ไปสวนไปนาไปอยู่สวนป่าสบายสบายเลยนะคะ โอเค มาอันนี้ผืนที่สิบนะคะ ผืนที่สิบเห็นไหมคะ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างทั้งยาวนะคะ ดูลายดูเชิงของเขาเลยนะคะ งามท่านดูเชิงนะคะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ เป็นลายตาลูกแก้วสวยๆงามๆเราก็แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะลายลูกแก้วสวยๆงามๆแบ่งปันให้ท่านสุดๆๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ อันนี้เราให้ท่านเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ เป็นผ้าห่มแบบมินิ สวยยาวใหญ่นะคะ เดี๋ยววรดาจะเอาผ้าขาวม้ามายกให้ท่านรวมกันในคลิปนี้ เรามีผ้าขาวม้ารุ่นเดิมๆที่เราเคยขายนะคะ สวยเนื้อดีละเอียดอ่อนราคาผืนละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแต่เรายังจะยกจัดโปรให้ท่านอยู่ผืนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทหากท่านใดสนใจทักมานะคะ อันนี้ผ้าขาวม้านะคะวรดาจะยกสตาร์ทให้ท่านเป็น number หนึ่งนะคะ number หนึ่งท่านจะได้จำนะคะว่า ท่านจะเอา number ไหนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ โอเค ต่อมาเป็น number สองนะคะ ท่านจะเอาผืนไหนวรดาก็พิเศษให้ท่านนะคะ เพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้เป็น number สามนะคะ number สามก็ให้ท่านหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ เป็นผืนใหญ่กว้างมากๆเลยนะคะ เนื้อดีนะคะ บางคนอาจจะทักว่าผ้าแต่ละคนทำไมราคาไม่เหมือนกันก็ไม่เหมือนเพราะผ้าบางคนก็ไม่สวยไม่แน่น ผ้าบางคนก็หน้าแค่เจ็ดสิบเซนอันนี้หน้าใหญ่หน้ากว้างเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทท่านซื้อไปแล้วท่านจะไม่ผิดหวังเป็นของฝากของต้อนของกลุ่มโอท็อปคนกลุ่มแม่บ้านคุณแม่บ้านกลุ่ม คุณแม่อปตหรือคุณแม่อสมท่านเอาไปเป็นของฝากของ ชำร่วยได้ทุกคนเลยนะคะ จะไม่ผิดหวังนะคะ เพราะของทุกอย่างท่านสามารถเอาไป adapt เป็นของฝากของต้อนได้ทุกคนเลยนะคะ โอเค ในคลิปนี้จะเป็นผ้าห่มมินินะคะ ผ้าห่มมินิ กับผ้าขาวม้านะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเข้ามา ท่านใดอยากได้สินค้าโอเคก็ทักทายกันเข้ามา เรามีกิ่งพร้อมขาย เราพร้อมส่งให้ท่านไม่ว่าสินค้าที่อยู่ด้านหลังทั้งหมดนี้ยังว่างนะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ เรามีกิ่งพร้อมขายทักทายมาได้สินค้าโอเคทุกผืนทุกชิ้นนะคะ ขอให้ท่านดูขอให้ท่านชมท่านต้องการอันไหนโทรหาจากเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก เบอร์โทรที่ใช้ได้นะคะ เบอร์โทรที่ add ไลน์ได้เช่นกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ท่านมีโฆษณาแล้วก็ดูนิดหน่อยให้วรดาด้วยนะคะ วรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาที่เข้ามาซื้อมาอุดหนุนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็ประสบความสำเร็จไป เยอะแล้วนะคะ แต่เราก็อยากมี คอนเทนต์ต่อเนื่องไปแล้วก็ให้สินค้าพ่อแม่ดีๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามาซื้อมาอุดหนุนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามมาดูมาชมให้ทุกคนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ